เอานะครับ ก็มาต่อกันเลยนะครับ ก็กลับสวัสดีอีกครั้งหนึ่งครับ ก็ครั้งที่แล้วเราติดนะครับว่าของอยู่บนเรือแล้วเอาไม่ได้ครับ วันนี้เราก็จะมาหาวิธีกันนะครับ เอาละครับ เมื่อคืนที่ผ่านมาผมก็ได้สร้างเบสนะครับที่นอนนะครับ วันนี้ผมก็จะไปเอามันให้ได้นะครับ ถือขวานนี้คืออะไร <laughs> ไม่ได้ผ่าเลยนะครับ วันนี้เราจะหาต้นไม้สักต้นนะครับ ต้นไม่ใหญ่มาก ต้นนี้ก็ได้มั้งโอเค เราจะตัดต้นไม้ครับ หลายคนงงที่ขึ้นเรือไม่ต้องตัดต้นไม้ บางคนก็รู้นะ ผมนี่พูดอะไรไม่รู้เรื่องเลย <laughs> พอดีง่วงนอนนะครับ อึนไปหน่อย อึบ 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 นะครับ ดูครับ ดูแรง แรงก็ไม่มีที่จะฟันละ อึบ นี่ ต้องหันด้านนี้หรือเปล่าเนี่ย ขยับละ อึบ เราจะหันไปทั่วเลย โอเคครับ เรายังไม่ตัดมันนะครับ เราคลิกขวาลากไปเลย มาเลย ตามมา โอ้ย ไอ้เรือนั้นอยู่ไหนวะ นี่ครับ ไอ้หลามไปยังวะ เดี๋ยวไปไว้บนเรือเลย <laughs> ครั้งนี้เราต้องมาวางไอ้หลามมันแล้ว เปลี่ยนเป็น มีดก่อน เป็นเหมือนครั้งที่แล้วเลย ขึ้นไม่ได้เหมือนติด โอ้ได้ละ เราจะขึ้น อึ๊บ เอาต้นมะพร้าวพาดไว้นะ จะได้ไหม พาดดีๆสิ นี่พลังจิตของข้า อ๋อ อ๋อ โอ้ยวางก่อน ปวดหัว โอ้ย ท่อนใหญ่ขนาดนี้เลย แบกไม่ไหววะ เอาไหม ขี่มันขึ้นไปเลย ในที่สุด เอา นึกว่าพลาดได้แล้วนะ โอเค เดี๋ยวขึ้นไม่ได้อยู่ดีแล้วเนี่ย อ้าว ต้นมันหาย กี่ชาติเนี่ยจะขึ้นได้ อ่ะติดโอ้ ใจเย็นใจเย็นใจเย็น วางไว้ตรงข้างเสากระโดง อ้าว สุดท้ายก็ติดแล้วเนี่ย มันติดใบวะ โอเคขึ้นได้นะครับ ไอ้นั่นมีอะไรวะ อย่าบอกขึ้นมามันไม่มีอะไรให้ อะไรเนี่ย มันคือกล่องเปล่าเหรอ ก็ไม่เชิงนะ เราจะไปดูด้านนี้กัน ที่เรามองเห็นไม่ชัด เราจะแถไปด้านหน้า โอ้แม่งตก เอาละครับจากที่เราเสียเวลาการหาของบนหลังคาเรือนะครับก็ไม่เจออะไรนะครับเจอแต่กล่องเปล่าๆนะไม่รู้จะมีทำไมนะครับ ก็เลยลากต้นมะพร้าวกลับมานะครับมาเข้ามานั่งกันต่อครับ เรามีอะไรบ้างเนี่ย บ่ายโมงครับโอ้ยตอนนี้กระหายน้ำมากเลยครับ ขอกินน้ำก่อนนะครับ เดี๋ยวจะตายซะก่อน ทั้งกระหายน้ำทั้งหิวเลย มะพร้าว โอเค มันกินได้แค่อึเดียว โอ้ย เราต้องรีบกินละ ได้มาละ โอ้ยรู้สึก คอนโทรลจะไม่ค่อยดีเท่าไหร่ มันดูนั่น กินเข้าไป เมาเป็น อะไรอีก รู้สึกอิ่มยัง ต้องกินอีกใช่ไหม เอาไป อีกลูกหนึ่ง ดูเงานะครับ ดูเงาดีๆนะครับ คุณเห็นอะไรหรือเปล่า ขวานลอยได้ เฮ้ยเมื่อกี้ลืมกินน้ำ เอาใหม่เอาอีกลูกหนึ่ง โอเคได้แล้ว คึกอีกแล้วครับน้องแมวฉัน หาจุดขึ้น น่าจะกินน้ำสักหน่อยนะครับ ขาดน้ำ อาหารไม่ใช่น้ำพูดผิดครับ อึ๊บ จะดื่มไปยัง ดื่มแล้วนี่หว่า เอา ขออนุญาตดูเวลาก่อนโอเค พลังกายพลังใจเตรียมพร้อม เพราะว่าจะไปจาก ที่นี่ได้ไหมเราไปสำรวจ ฝั่งนี้ไม่แค่เรือนะครับ แล้วเราจะทำไงว่าให้เราจำฝั่งเราได้เนี่ยเอาละครับเราก็จะไปลองสำรวจเกาะกันนะครับ ว่ามีที่ไหนอะไรเอามาบ้าง แป๊บนึง ทางที่ดีผมน่าจะเอาอาหารไปด้วยนะเนี่ย เผื่อหิวระหว่างทาง มามันโตโต้ potato potato อยู่ไหน potato นี่ครับ โอเค เก็บไปให้หมด ไปครับ หรือเราจะลองพายเรือไปไหนดี เราจะสำรวจออกทะเลครับ มันมีคนมาเรืออับปังที่ เรือเราอยู่ตรงนี้นะ ก็จะไปตรงนั้นถูกใช่ไหม เอาละครับหลังจากที่เราพายเรือกันมานานนะครับเราก็จะมาถึงอีกเกาะอีกฝั่งนะครับ เหนื่อยจริงๆ ขอเช็คระดับร่างกายแป๊บนึงนะครับ โอเค ไปก็ไป เอ๊ะ มันคืออะไรตรงนั้น เราก็มาถึงก็จะมืดแล้วนะครับ เห็นทีเราต้องนอนค้างกันที่เกาะนี้ก่อนละ ผมขอพายเรือไปที่เกาะก่อนนะครับ แล้วค่อยมาสำรวจเรือที่หลัง ปึ๊บ เพราะมันมืดแล้วครับ โอเคครับ ถึงแล้ว จะถึงแล้ว เอาละครับ เราก็อยู่เกาะนี้มาถึงยันเช้านะครับ ขั้นแรกก็ขอ 6 โมงแล้วครับ ขอกินอะไรสักหน่อยนะครับ เอามะพร้าวที่มาจากเกาะเรานะครับ โอ้ เกาะนี้น่าจะมีแมวนะครับ ได้ยินเสียงแมวไหมครับ โอเค อิ่มแล้วครับ 7 โมงแล้ว เราก็ตามนะครับ เราก็จะไปบนเรือนั่นกันครับ ว่าเรามาจากเกาะไหนไม่รู้ โอเคครับ ผมจะ โอ้แป๊บหนึ่ง ทิ้งไม้พายไว้ที่นี่ก่อน โอ้ไอ้หลามมาครับ เรืออย่าไปไหนนะ เอา สำรวจใต้น้ำ ผมขอขึ้นไปก่อนแล้วกันครับ เขาขึ้นกันยังไงเนี่ย อย่าบอกขึ้นไม่ได้ ไม่นะ ขึ้นไม่ได้ก็ลองไปสำรวจ หนังสือเก่าๆ ไม่หายใจครับ ไอ้หลามมาอ๋อ ในห้องนี้มีอะไรบ้าง มีตู้นี้ครับ คืออะไรแป๊บซี่เหรอ <laughs> ถังเปล่า ต้องโยนของทิ้งนะครับ กด เราจะกล้าไปทำอะไรเนี่ย เครื่องยนต์เรือเหรอ นี่ขอทิ้งที่ไม่จำเป็นก่อนก็แล้วกัน มีดนี้เราทำใหม่ได้ ทิ้งไป รู้สึกว่ามันจะขาดอากาศหายใจ ขออากาศสักหน่อยนะครับ สำรวจต่อ เราต้องวางไอ้หลามด้วยนะครับ เอ๊ะมันเตือนอะไรผมนักหนาเนี่ย เฮ้ยหัวใจจะหมดแล้วครับ ถ้าโดนไปเนี่ยตายแน่เลย เฮ้ยหลามมาแล้วครับ เราต้องไปที่เกาะ อะไรวะเนี่ย อยู่นิ่ง โอ้ ผมเซนะครับ โอเค เราจะลองลงไปดำอีกครั้งหนึ่ง ขออากาศกัน เฮ้ยยังไม่ได้เห็นอากาศอีกอะ เรือลำนี้มันใหญ่นะครับ ใหญ่กว่าลำที่เรานั่นอีก เราต้องหาทางลง จะตายละ อากาศบริสุทธิ์ หาบันไดลงไม่เจอเลย ทางนี้เข้าไปได้ไหม เข้าไม่ได้นะครับ อากาศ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  โอ้ยเกือบไม่รอด มันไม่มีประตูทางเข้า โอ้ยในการนี้เตือนอะไรนักหนา นี่ครับเราเจออะไรมั้ย ขอใส่ของ โอเค เราเจอกล้องนะครับ จะขึ้นไปบนเรือเราก่อนนะ ผมมองไม่เห็นอะไรเลย เดี๋ยวมีอะไรอีกวะ ปะการัง ห้องเครื่องดิมิเทียม ประตูนะโอ้รู้สึกมันจะขาดอากาศ หายใจแล้วเข้าไปไหม คือไฟฉายนะครับโอ้โห เจอของดีแต่ละอย่าง อันไหนไม่ควรเป็น ใบพัดเราก็มีแล้ว ทิ้งไว้ก่อน เดี๋ยวค่อยมีโอกาสจะกลับมาเอา ของจำเป็นทั้งนั้นเลยครับ แต่ผมจะตายแล้ว เห็นทีผมต้องกลับเกาะผมก่อนแล้วจะมาเอาของใหม่นะครับ เดี๋ยวนะเรามีอะไรที่มันมีแล้วใบพัดนี้เราก็มี เราก็ ทิ้งมันไปก่อนนะครับเดี๋ยวค่อยกลับมาสำรวจใหม่ ไป ที่นี่ดีจริงๆ มีขวานด้วยนะครับ อีกอันนึงคืออะไรอะมองไม่เห็น ไฟแช็กนะครับเรามีแล้ว เราไปก่อนครับเราจะตาย พลังหัวใจเราก็จะตายแล้ว เราต้องขึ้นเรือยางแล้ว ไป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  เอาละครับสำหรับ part นี้ก็ขอจบไปก่อนนะครับก็ มาเจอกัน part หน้าครับสวัสดีครับ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์และกดติดตามด้วยนะครับสวัสดีครับ